ก๋วยเตี๋ยวถ้วยนี้กินมาชั่วโมงครึ่งแล้วเด้อจ้ะ ทันได้หมดอยู่ กินไปคุยกันไปเนาะจ้ะเนาะ อยู่เมืองนอกมันเหงาเหรอจ้ะ ดีใจหลาย ที่เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้อง มัก ให้กำลังใจ มีแฮงที่ค่ะกินแซ่บ กินไปคุยกับพ่อแม่พี่น้องไป แต่ว่าอันนี้ก็บ่แม่นจุดที่ สิเว้ามื้อนี้แต่ว่ามื้อนี้สิบอกว่า หมู่เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ ต่างประเทศได้เรียนภาษา สิได้พึ่งพาเจ้าของเอง เพราะว่าชีวิตของคนเรามันก็บ่แน่นอนเนาะจ้ะเนาะ สักมื้อหนึ่ง อาจสิ ได้พึ่งเจ้าของ สามีฝรั่งก็บ่แม่นว่าเพิ่นสิมีเงินให้เราตลอดเดะจ้ะ เราก็ต้องช่วยเหลือเจ้าของเอง เฮ็ดงานหาเงินเองสิไปขอแต่เพิ่นก็บ่ได้ ฝรั่งก็คนเนาะจ้ะเนาะ ทำมาหากินช่วยกัน คือจั่งคนบ้านเรานี่ล่ะจ้ะ จุดที่ว่า เรายืนด้วย ลำแข้งเจ้าของเอง หาเงินกินเองได้ มีเงินใช้เองได้ก็ภูมิใจหลายหลายเด้อจ้ะ คือยายหวีนี่บ่เคยขอเงินสามีเด้อจ้ะ ทำงานหาเก็บเอง เลี้ยงทั้งเจ้าของครอบครัวแล้วก็เลี้ยงคนทาง บ้านทางเมืองไทยพ่อแม่พี่น้องนำ แล้วฝากข้อคิดว่า มันเป็นจุดที่ดีจ้ะ ถ้าสมมุติว่า สักมื้อหนึ่ง หมู่พวกเราก็หลายเดะจ้ะ ถ้าสมมุติว่ามื้อหนึ่งเราบ่มีหยัง เราก็สิได้เห็นล่ะจ้ะ ว่า เพื่อนแท้ มีจริงบ่ แต่ว่าบ่มีดอกจ้ะ ส่วนมากก็สิ มีหมู่ กินหมู่เที่ยวนำกันนี่ล่ะจ้ะ มื้อใดเราล้มตกอับมามื้อใดมื้อนั้นล่ะจ้ะสิได้เห็นว่าเพื่อนแท้มีจริงไหม กินก่อนเด้อจ้ะเด้อ สิกินให้มันหมดก่อนนะจ้ะ สิ 2 ชั่วโมงแล้วแหม เป็นกำลังใจเด้อจ้าเด้อ เพื่อนๆ พี่ๆ พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางเมืองนอก อดทนนะจ้า สู้ๆ สักมื้อหนึ่งเฮาสิภูมิใจหลาย ที่เฮาเฮ็ดได้ พึ่งเจ้าของเองได้ บ่ต้องไปพึ่งผู้อื่น ภูมิใจอีหลีจ้า อย่าลืมนะจ้าว่ามาเมืองนอกเพื่อหยัง เพื่อเฮาอยากให้ชีวิตของเฮาเองและครอบครัว อยากให้ลูกสบาย พ่อแม่พี่น้องสบาย เพราะฉะนั้นอย่าท้อนะจ้าเด้อ เป็นกำลังใจให้จ้า